And introducing our referee on stage, Mister Prisha Sawikan. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, twenty-three years of age. She stands one hundred seventy centimeters tall and weighing one hundred eighteen pounds. She holds a record of thirty-two wins, ten losses, and ten draws. She is a former Super Fight Tournament champion and former M P F Fighter champion and former Aram one hundred Stadium champion, representing Bangkok, Thailand. Let's hear it for เงาพระจันทร์ลูกทรายกองแดง And her opponent fighting out of the red corner, twenty years of age. She stands one hundred sixty-nine centimeters tall and weighing one hundred seventeen point six pounds. She holds a record of forty wins and six losses. She is R W S twenty twenty-two Flyweight World Champion and I F M A World Muay Thai Championship Silver Medalist and I P C C Muay Thai and Muay Thai Junior Cup Gold Medalist, representing Chiang Mai Province, Thailand. Let's hear it for โสมรัศมี มานพยิม
เอาละครับยกแรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ คู่ที่สี่ของเราครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยหญิงกันบ้างครับ ว่ากันว่าคู่นี้ อาจจะไปเป็นคู่ชิงในอนาคตก็ได้ครับแต่เจอกันก่อนในรอบแรกครับ
จ่าฝูงกรุ๊ปบีทั้งสองคนครับโสมรัศมี นัดแรกชนะมาเงาพระจันทร์ชนะเหมือนกันสามแต้มเท่ากันครับมาเริ่มกันในวันนี้แหละครับนัดที่สองโสมรัศมีรุ่นน้องเดินเตะซ้ายขู่รุ่นพี่ก่อนเลยครับใช้ความสด เงาพระจันทร์มาในทีมตั้งรับเหมือนเดิมครับ
อืมคนละสไตล์กันอยู่แล้วครับโสมรัศมีนี่มวยเข่าครับเปิดเกมก่อนครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ส่วนเงาพระจันทร์นี่ประเภทจังหวะฝีมือครับ อยู่ที่ว่าแผนกลยุทธ์จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่คือ มวยหญิงเนี่ยจะชกสองนาทีพักสองนาทีครับฉะนั้นแล้วเต้นกันไม่ดีครับ
ดูครับโสมรัศมีเดินเตะซ้ายกรรมการเห็นว่าไม่ออกเท่าไหร่ต้องเตือนให้ออกครับเอาแล้วครับจับในได้โสมรัศมี เป็นมวยเข่าธรรมชาติอยู่แล้วครับแม่พอจับในได้พอเกี่ยวได้นี่แกก็ติดเครื่องเลยครับ
เอาครับ ขยับเดินครับโสมรัศมีเปิดเกมครับ ดูแล้วยังระมัดระวังตัวกันอยู่เลยครับกดดันทั้งคู่ครับเตะซ้ายมาฮุกขวาคืนตีมาเสียบคืนเอาครับตี
อืม เอาละครับแม่พอกรรมการเตือนให้สองทีความเกรงความกดดันของทั้งสองคนก็เริ่มหายไปครับเปลี่ยนความเกรงเป็นอาวุธแล้วครับตอนนี้
เริ่มครับเริ่มที่จะ ต้องบอกว่าเอาครับทีที่สองครับ
อืมเอา
ไม่ดีแน่ครับ ไอ้ซ้ายเอาครับบัดซ้ายครับโสมรัศมีบวกหมัดขึ้นมาเหมือนกันครับเงาพระจันทร์
โสมรัศมีเดินตามสไตล์ซ้ายกับขวาแล้วครับมันต้องอึดอัดกดดันครับเอาเตะซ้ายแล้วพับคาโสมรัศมีแทงขึ้นไปเหมือนกันครับมวยคนละกายคนละทางครับมันทำให้อึดอัดกดดันครับเพราะว่าถ้าเผลอมาพลาดนิดนึงโดนกินเปล่ากินฟรีครับแชมป์
ออกก่อนได้เปรียบครับมวยแบบนี้ครับ ขยับมาเตะหลุดครับโยกครับ ดูเก่งๆทั้งคู่ครับบวกหมัดแลกกันครับเอาครับ
อืม
หมดยกแรกครับ
หมดยก
ดูช่วงหมดยกครับจะมีการแก้เกมอย่างไรครับ ระบบหายใจทั้งคู่ครับ
กลับมาที่บ้านของ Muay Thai ครับเวทีมวยราชดำเนินครับเวที Muay Thai แห่งแรกของโลกกับยกที่สอง female bantamweight group B ครับโสมรัศมีเงาพระจันทร์ยกแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวดูคะแนนครับ
เรามีการเปิดเผยคะแนนครับไม่ว่าจะเป็นมวยหญิงมวยชายมวยอะไรเรามีเปิดเผยคะแนนหมดครับ เอาครับมาดูกันครับยกที่สองครับแต่ก่อนที่ไปดูยกที่สองยกแรกคะแนนออกมาตามนี้เลยครับบังติ๊บครับ
อ่ะสิบต่อเก้า สามเสียงครับโสมรัศมีไปก่อนแล้วครับยกนี้แม้ว่าคะแนนจะไปก่อนแต่ออกมายกสองโสมรัศมียังคงเปิดเกมลุยครับ
อืมก็เป็นแผนที่ เตรียมมาแหละครับโสมรัศมีครับเตะสะออกเอาครับดักขวาได้ครับ ขวาคืนไปเหมือนกันครับ โอ้เงาพระจันทร์ครับ ต้องเดินครับ ต้องเดินครับแต่ยังใจเย็นอยู่ครับ อ่าบวกหมัดได้
แต่พยายามจะดึงให้โสมรัศมีมาชกในเกมของแกครับโสมรัศมีเองก็เดินเข้าไปก็จริงแต่ว่าแกค่อนข้างที่จะละเอียดละเมียดละไมมากครับจังหวะวางซ้ายนี่ต้องเน้นครับดูครับเน้นได้ดีด้วย
เอาครับรวบมาครับล็อกมา แยกก่อนครับ แยกครับแยกครับ ไปต่อครับ เดินเข้าหา
ขยับเบียดเข้าไปครับโสมรัศมี ค่อยๆย่นเงาพระจันทร์เตะขวาติดเบรกไว้ก่อนครับโสมรัศมีบังได้แข้งซ้ายเอาครับมาขวาแล้วค่ะ จังหวะนี้ครับโสมรัศมีพยายามจะรัวหมัด วงในครับกดลงมาตีเงาพระจันทร์พยายามจะขึ้นคอและแทงสวนขึ้นไปแม่ต่างคนต่างยัดจังหวะนี้ครับ
คือพยายามบีบให้อยู่ในเกมของตัวเองครับ โสมรัศมีครับคือ แกเดินแล้วแกก็เน้นวงในครับ ส่วนในด้านเงาพระจันทร์เนี่ยรอเล่นจังหวะสองแต่ดูเหมือนว่าจะช้าๆไปครับเอาครับเตะมาได้เจอแข้งซ้ายคืน แต่ยังไงครับมีบ่นนิดนึงครับซ้ายมาอีกทีครับ
ค่อยๆบีบค่อยๆย่นเข้าไปครับมาเงาพระจันทร์ถ้าชกแผนนี้นี่ต้องบอกว่า ต้องไปลุ้นแหละครับมา โสมรัศมีลุยเข้าไปจังหวะในครับยัดโสมรัศมีซอยเข้าไปครับเงาพระจันทร์ก็ตั้งกำแพงไว้ครับแม่
ไปครับไปลูกเดียวครับโสมรัศมีครับ แยกออกมาช่วงท้ายปลายยกก็เตะซ้ายครับดักไว้ก่อนขวาหลุดอีกแล้วครับ โดนแข้งซ้ายครับหมัดยังมาได้ครับหมัดได้ครับของเงาพระจันทร์
อ้าว มาเร่งปลายยกให้ครอบครัวตระกูลมวยได้ลุ้นได้เฮกันแหละครับ เป็นสองยกที่ตื่นเต้นครับ เป็นการชิงราชินีกันในกรุ๊ปบีครับ
ดูครับระบบหายใจครับช่วงพักยกครับการติวเข้มของทั้งคู่ครับ กลับมาติดตามกันต่อครับบ้านของ Muay Thai ครับ RWS ครับทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ครับนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ต้องบอกว่าชิงชัย กันนะครับห้ารุ่นนะครับรุ่นละแชมป์เนี่ยจะได้สามล้านบาทครับนี่คือมวยหญิงครับรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
ยกสุดท้ายเดี๋ยวมาดูคะแนนครับสองยกผ่านไปเอาแล้วครับมาสิบต่อเก้า สามเสียงเอกฉันท์เหมือนเดิมครับโสมรัศมีไปก่อนแล้วครับสองยกเงาพระจันทร์ต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับถ้าต้องการชนะครับ
คะแนนรวมตอนนี้ก็ยี่สิบ สิบแปดครับ เอาครับเดินบ้างครับมีศอกเสริมขึ้นมาครับเงาพระจันทร์ครับ กองเชียร์นี่ขนมาเพียบครับขนมาทั้งบ้านครับ
อ่า
ส่วนทางด้านโสมรัศมีครับดูแล้วไม่ตกใจเสียงเชียร์ครับ
ดูเงาพระจันทร์ครับจะชิงเดินต้นยกไม่รู้ว่าจะตัดสินใจช้าไปหรือเปล่าครับ พอเดินแล้วก็พอทำได้แกก็ถอยออกมาครับปล่อยให้โสมรัศมีได้เปิดเกมลุยบ้างครับมานี่แหละครับแผนการชกวิธีการชกครับความสดของโสมรัศมีนี่พอบทเบียดไปแล้วนี่เห็นชัดเจนครับว่าทีต่อทีครับเงาพระจันทร์มีปัญหาครับ
อืมเอาครับมีปัญหาแล้วตอนนี้นี่เร่งเดินโอ้โหโดนดักเตะซ้ายก่อนอีกครับเสียบซ้ายเข้าไปอีกครับพยายามที่จะต่อยก็ตีครับ
นาทีสุดท้ายยกที่สามครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสู้เพื่อน้องไบรนี่ครับเงาพระจันทร์ส่วนที่มุมนี่พี่น้องสิบหกคนก็มาส่งกำลังใจให้เธอแล้วครับเอ้าได้ไม่ได้พยายามจะเร่งครับโสมรัศมีนี่มั่นอกมั่นใจแล้วครับทำคะแนนนำไปสองยกตั้งรับเก็บกันบังโต้เก็บอาวุธเผาเวลาทิ้งครับ
อืม เอาครับก็ถือว่าเปิดโอกาสให้กับทางด้านเงาพระจันทร์แล้วกันครับ อยู่ที่ว่าจะทำได้ไหมครับ แต่ ต้องบอกว่าเป็นการบ้านข้อใหญ่เลยครับ ขยับต่อยครับมันยังไม่แม่นครับ หมัดอีกก็ยังไม่โดนครับโสมรัศมีตั้งไว้ครับตั้งไว้ครับนี่ก็มีศอกด้วยครับยักคิ้ว ยักคิ้วนี่ยังไงครับเงาพระจันทร์
อ่ะ ปลายยกครับอ้าวหมัดขวาไปครับไม่พยายามเล่นครับหมัดขวามาได้ในช่วงปลายยกครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับมา เดี๋ยวได้รู้แล้วครับสัญญาตรงนี้นี่เห็นลางๆแล้วครับว่าใครจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงในกลุ่มนี้ครับ
โอ้นี่ครับหมดครับ บอกได้คำเดียวว่าหมดทั้งคู่ครับ ใส่กันเต็มที่ครับ โอ้นี่ครับรุ่นน้องครับขอโทษกับคนรุ่นพี่ครับ มิตรภาพที่สวยงามสุดๆครับ มาดูครับจังหวะภาพช้าครับ บวกหมัดบวกศอกตีเข่าครับ ขยับต่อยมันไม่โดนครับแทงเข่าก็ได้ทีเดียวครับ บวกหมัดขวาได้ครับบวกได้อีกทีหนึ่งครับเงาพระจันทร์ super slow ครับนี่ครับหมัดขวาครับ พอต่อยเสร็จแยกเขี้ยวครับนี่ครับต่อยอีกทีครับ ทีเข้าซอกคอครับ ต่อยขวาก็ไม่โดนครับโดนปลายหมัดครับ โอ้โหนี่ครับมีเสียอาการเหมือนกันครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout twenty-nine to twenty-eight. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, โสมรัศมี มานพเชม
นี่ครับเก็บสามแต้มสำคัญอีกหนึ่งไฟต์ครับ เป็นหกคะแนนครับสำหรับทางด้านโสมรัศมีครับขึ้นนำโด่งเป็นจ่าฝูงในกรุ๊ปบีครับ นี่ครับโฉมหน้าของ